สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและเอฟซีสาวน้อยที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นครับ มื้อนี้เฮ็ดงานนำป๋าอำนาจอยู่ครับมื้อนี้ครับ ค่ำแล้วมืดแล้ว บอสโจโทรมาบอกว่า ลุงตู่ ตอนไหน ไฟที่มันติดมันไม่ออก มากดสวิตช์ให้หน่อยว่าซั่นนะครับ เพราะว่ามาติดแล้วปุ๊บนี่ แต่ว่าที่แรกๆลุงตู่ก็กดไปให้แล้วล่ะครับ แต่ว่าระบบมันให้มันได้นะครับ ต้องค่ำๆก่อนจะมากดอีกรอบนึง มันจังสิเป็นระบบของมันน่ะ มันต่อไปมันสิเป็นอัตโนมัตินะครับพี่น้อง นี่ครับ พอมากดแล้วมันก็ออกแล้วพี่น้องนะครับ แจ้งสว่าง แจ้งสว่าง แจ้งสว่างครับ
200 กว่าบาทนะ
โอ้ย
ข้างล่าง ข้างล่าง
โอ้ย โอ้ย อาจจะบาทครับนี่ครับ
200 กว่าบาทเนาะ
โอ้ย บ่ผ่าน บ่ผ่าน บ่ผ่านครับ เสียมาแล้วครับ
อยู่หม่องมันเลยเนี่ย หม่องเมา มันหม่องมันเลยเนี่ย
เขารับประกันบ่ครับนี่ครับ
จักรับประกันบ่กันแล้ว มันก็เรียบร้อยเอง มับมัง
มาแล้วเฮ็ดแล้วครับ ตอนนี้ครับ หม่องหน้าบ้านลุงโจกำลังเทปูนครับพี่น้อง
ถ้าว่าสูนี่บ่ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอสโจครับ
พวกนี้เห็นไหม ไม่เสียเลย เขารับประกันปีหนึ่งด้วย นี่ดีด้วย แล้วก็เลยไปซื้อมาอีก
ครับ
ซื้อมาอีกที่ลุงตู่มาติดตั้งอันใหม่นะ อันนี้
ราคา
อันนั้น 250 วัตต์ อันนี้ 300 วัตต์
ราคา สว่างกว่า ราคาเท่ากันไหมครับเนี่ย
อันนั้น 2,800 อันนี้ 2,900
โอ้ แตกต่างกัน 100
โซลาร์เซลล์ ซื้อมาทีหลังห้าตัว หกตัว หกตัว
ครับผม จวดจาดฟาดบึ้ม อันนี้ใกล้จะเสร็จหรือยังครับเนี่ย เทนะครับ
วันนี้จะเอาให้เสร็จเลย เนี่ยช่างกำลังลุยกัน
โอ้ สุดยอดพี่น้อง ขุดดินขุดนั้นออกแล้วเท
เอา สายไฟอยู่ใส่สายไฟ
อลังการงานสร้างครับ
สายไฟปักมันกลม
เวลาฝนตกมากก็สบายไปครับ รถเที่ยวเข้าเที่ยวออกสบายครับ อย่าสายนะพี่น้อง วันนี้วันที่เท่าไหร่คิดสิ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้
อ๋อ ฉันไม่รู้จ้ะ มันไม่มีโทรศัพท์ ไม่ได้ดู
วันที่ 14 หรือ 15 วันนี้มา โอ้ย เนี่ยครับพี่น้อง อยู่ที่พื้นนี่แหละ มานะครับ พอดีมาอยู่ถืกหวยถืกเลขตลอดครับ มื้อนี้
เมื่อวาน 14 วันนี้
สิมาถามข่าวข้าวบอสโจครับพี่น้อง เพิ่นซื้อหวยซื้อเลขตัวไหนครับงวดนี้ครับ ได้ยินข่าวว่าสนั่นหวั่นไหว ฮะ บ่ เพิ่นเอามาใส่ครับ 09 นี่ครับ แค่เลขทะเบียนรถแดงแค่นี้ล่ะ คือลงทุนว่ามันหลายหมื่นนะพี่น้อง ซื้องวดนี้ครับพี่น้อง แสนกว่าบ่ครับ ซื้อเฉพาะลอตเตอรี่นะ ดังขนาดนะครับ เห็นออกคลิปออกเคิร์ฟว่าไปซื้อลอตเตอรี่เหมาหันเหมานี่ ปะ อันนี้เทมาแต่พุ้นหรือเปล่าครับนี่ครับนี่
แม่น
โอ้
เมื่อวานผมซื้อไอ้ตัวท้าย 39 เมื่อวาน
เพิ่นสิเทฮอดไสนะครับ สุดถนนบ่นี่
สุดนี้ อันนั้นเพิ่นสิเอาหินคลุก เพิ่นสิก่อกำแพงบ่ เพิ่นสิตีไม้จักล้าน
อ๋อ โอ้ โอ้
รอบเพิ่น
ก็แสดงว่าเทสุดแค่นี้คือจบแม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้ ใกล้แล้วสินะครับนี่ จักมื้อนะครับ เทเนี่ยเฮ็ดนี่ครับ
มื้อเดียว
ทีมงานครับ ทีมงานหยังนะครับ
โอ้ย
ฮะ
นายช่างใหญ่ นายช่างใหญ่
ทีมงานนายช่างใหญ่บ่ อ๋อ สุดยอดเลยพี่น้อง มื้อเดียวจบ
แมนพาณิชย์พุ่น
สี่คนนี่เป็น ฮะ
แมนพาณิชย์พุ่น
แลนพาณิชย์ อ๋อ คันเฮ็ดงานดีจังซี่ สมัยก็ไปข้างหน้านี่ครับ เดี๋ยวจะได้มาอีกอยู่นะครับ เบิ่งแล้วนะครับนี่ สุดยอด สุดยอด ไปพี่น้อง ไปจอเบิ่งบอสโจเฮ็ดหยังอยู่ครับพี่น้อง ตามมา ตามมาครับ ตามมา มื้อนี้ก็ห้วย มาเปิดไฟก็ถือโอกาสเลย มาก็มาถือโอกาสจักหน่อยนะพี่น้องแหม เลขหวยใกล้สิออก สิมาถามข่าวๆ จักหน่อยนะครับพี่น้อง
นี่มันเดินออกมาติด นี่เห็นไหม มันก็เหลืออยู่
บางอันก็ใช้ได้ บางอันก็ใช้ไม่ได้
ลองกดดูดิ QC ไม่ได้กดนะ เดินไป
โอ้ ต้องกด ต้องกดเหรอ
ไม่ มันแล้วแต่กดทีเห็นป่ะ กดแล้วก็หยุดมา มันอันที่ออก
เออ อันนี้ออกเอง ใช่ ใช่ ออกเอง
เดินไป เดินไป กดดู ออกไหม
เออ ต้องได้กด
สวยงามเลยมันขี่รถมาไกลๆ นี่ โอ้ เป็นแผงงาม นั่น โอ้
มันสิดับเองบ่บัดนี้ครับ
ดับเอง
โอ้
แต่ว่ามันอยู่ได้บ่โดน บ่หลายชั่วโมงเว้ย
เออ
อยู่ว่าโซลาร์หม่องเก็บไฟมันอยู่หน่อยนะ
กระเทินได้มามื้อนี้ บอสครับ ขออนุญาตถามนะครับ กระเทินได้มามื้อนี้เลย ก็สิถามว่า
คิว อันนี้ดับแล้ว <laughs> QC เดินกดตามรอบไหมลูก เดินกดเลย ไปถึงยาวเลย นู่นมันต้องอ้อมสระจนฮอดโรงอาหารเลยเด้
ยาวเลย มันมืดนะจักหน่อยครับพี่น้อง
อันนี้ออก เดินกดเลย เดินกดไปตามริมกำแพงเลย ว่าไหนก่อนลุงตู่ไปเลย
ไม่จะถามมัน
เอาขยับมา
เห็นว่าอยู่หม่องนี้โชคหมานคักหมานแน่ เลยมาอยู่ก็ถืกเลขดีๆ ครับมื้อนี้ ก็เลย
ทุกงวดเด้
ก็เลยว่าสิถามบอสโจมื้อนี้ได้ข่าวว่า ห้วย
ทุกงวด
ไปเหมาหมดลอตเตอรี่ เห็นว่าห้วยบ่แม่นหน่อยนะครับมื้อนี้ตัวใดเนาะครับนี่ครับ
ห้วย เอาสั่นอยู่ดิ
เอาอยู่นะครับนี่ แฟนคลับ FC เพิ่นก็ยังฮู้อยู่เด้นี่ ไปการไปงานจับเจืออยู่เลยนะครับ
โอ้ย คันบอกมันก็สิบ่
มันบ่ขลังบ่
ปริศนา อยู่ป้ายแดงๆ รถผมลุงตู่ไปยังหาเอาเลย
โอ้
ไปเดินหาเอาเลย ป้ายแดงๆ
เออ
ถ้าพูดออกไปมัน
มันไม่นั่น โอ้ ใช่ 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 ใช่
มันไม่เซอร์ไพรส์ มัน
ตอนนี้รถอยู่ไสครับ รถจอดอยู่ไสครับนี่ครับ
อยู่อาณาจักรนำหาเอาเลย
นำหาเลยเนาะพี่น้อง โอ้
ลุงตู่เดินไปหาเองเลย
ป้า พี่น้อง ดังคักดังแน่เลยครับ อันงวดนี้พี่น้อง ปกติแล้วบอสโจเพิ่นสิบ่ซื้อเลขซื้อหวยมาหลายมาโดนเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง บ่เป็นคน คือบอกหน้าเฟซ บอกพี่น้อง บอกหยังได้อยู่ แต่ว่าหมายถึงว่า เทิงสอบเพิ่น ลาวแซงไหม
โอ้
ลาวแซง เพราะว่ามันเคยซื้อบางปี 2 ปีมัน
ครับ
เป็นบ้าเป็นบอ ซื้อหลาย ซื้อหลายแล้วก็บ่ถืก มันก็มีงวดถืก งวดถืกก็รอดไป งวดบ่ถืก เดี้ยง
งวดนี้เด้อครับ
หงายหลัง
งวดนี้อันบอกได้บ่ครับ งวดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ อยู่รถแดงๆ
บ่แม่น บ่แม่นเลข
ไม่ซื้อสักบาท ใต้ดินไม่ซื้อ ไม่ซื้อมาตั้งแต่เขา แต่เมียแซงนั่นแหละ
พูดถึงไม่ใช่หวยนะ แต่ว่างบประมาณในการซื้อเนี่ยบอกได้ไหม
ลอตเตอรี่เหรอ
ครับผม ประมาณ
โอ้ มันจะว่าเป็นบ้าเป็นบอก็เป็นบ้าอยู่ดิ
งวดนี้
คืองวดเป็นบ้า
งวดนี้เป็นบ้าเนี่ยเปิดเผยได้ไหมครับ ประมาณเท่าไหร่ครับงวดนี้ครับ เห็นว่าซื้อไม่หลายตัวนะงวดนี้ ซื้อแค่สองตัว
สองตัว
เดี๋ยวลุงตู่เสร็จจากนี้จะพาอันไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันทีมงานอยากดูว่าบอสโจซื้อตัวไหนเราจะพาไปดูนะครับเด้อ
เฮากับลอตเตอรี่เราเล่นถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
ครับผม
ลอตเตอรี่คือถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าหมายถึงกับบ่อยากแนะนำ ที่บ่อยากบอกก็คือ
แต่ว่าลุงตู่ว่ารู้สึกว่าเป็นบ้าเป็นบออยู่เรื่องวันนี้ครับพี่น้อง
จังไดล่ะ มันยังไงอ่ะ
ถ้าลุ้นด้วย
มันไม่อยากบอกได้ บอกแค่ว่าหลักหมื่น
เออ แต่ว่ารอลุ้น รอลุ้นครับพี่น้อง รอลุ้นนำกัน
บอกว่าหลักหมื่น
คือสิเป็นตาม่วนคักครับพี่น้อง ไม่เป็นไร
หลายหมื่นบาทอยู่
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าเดี๋ยวสิว่า เออ คือ
จังซั่นจังซี่
เฮาบ่อยาก ชี้หรือแนะนำ
ครับ
ครับ เพราะว่าในช่วงนี้มันเงินมันหายาก
ครับ
เฮาก็เสี่ยง เฮากับภาระหนี้สินเฮาก็มีหลายเงิน แต่ว่าคือเสี่ยงไหม
ครับผม
ความอยาก ทุกคนมีความอยากหมดแหละ
ครับ ครับ
มันเป็นการทาย มันเป็นการที่แบบ มา ฮู้อยู่ว่าเปอร์เซ็นต์มันหน่อยที่จะถูกหวย
ครับ
ครับ แต่ว่าเฮาก็หมายถึงจังได๋ล่ะ เนาะ
ครับ ครับ
ใจจริงๆ ก็บ่อยากแนะนำให้ซื้อหรอก
โอเค บัดนี้สิขออนุญาตบอสโจได้บัดนี้
ป้ายแดงๆ นำหาเอาเลยลุงตู่
เอา ขอบคุณหลายครับ มาพี่น้องตามลุงตู่มาครับ โอ้ย ยังป้ายแดงๆ ครับพี่น้อง ป้ายแดงๆ ว่าซั่น ตามมาพี่น้อง มีหยังเนาะ ตัวใดเนาะวะ ฮะ โอ้ คือสิไกลเลยพี่น้อง อยู่รอรถบัสว่าซั่นนะ ถือรอเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะ ทีมงานมื้อนี้เพิ่นก็สิเร่งให้มันแล้วนะครับพี่น้อง โอ้ ไปไสมาไสสบายแล้วบัดนี้ ฝนตกก็บ่ย้านครับบัดนี้ ลาดปูนอย่างดีแล้วครับเนี่ย ว้าย เหยียบ เหยียบ ไปเลย อยู่พุ่นเห็นอยู่แล้ว บั้งไฟไผขึ้น บ่แหลมหรือของผู้ใดคือขึ้นดีคักแท้มื้อนี้นะ
ไฟแหลมเหรอ
ป๊า มันเป็นยาม
อะไรหลุดกล้องไหม
มันยามไปแข่งมันคือบ่ขึ้นแท้
โอ้ย จะไปไหนหรอก ข้อยก็ได้จมอยู่นี่
โอ้ย มันนี่ขึ้นดีคักขนาดมื้อนี้ จวดดีพี่น้อง อยู่กันริมบึง เลี้ยวขึ้นมาทางพี้นี่ โอ้ย บั้งไฟขึ้นงามคักขนาดครับ มื้อนี้บ่ต่ำกว่า 400 ครับมื้อนี้ครับ พ่อฮู้จักบ่เมื่อกี้บั้งไฟขึ้นประมาณกี่จักวิครับ
หลุดครับ หลุดกล้อง
หาบ่เห็น หลุดกล้อง น่านว่าแล้วว่ะพี่น้อง โอ้ย ขึ้นดีขึ้นคัก สุดยอดอีหลีครับ โอ้ มืดตึ๊บครับพี่น้อง เดี๋ยวสต็อปไว้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเวลามันสิหมดก่อนครับ อึ๊บ มาบัดนี้พี่น้อง <coughs> เห็นแล้วครับ ท้ายรถแดงๆ ครับพี่น้อง แดงๆ เห็นแล้วครับ มาเบิ่งครับ ใกล้ๆ เลยพี่น้อง ใกล้ๆ เลย เห็นบ่พี่น้อง ตัวไหนครับ อย่าปากนะพี่น้องเด้อ เห็นแล้วซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าทางหน้าน่ะเพิ่นบ่เน้นนะครับ ทางหน้าเพิ่นบ่เน้นเด้ เพิ่นเน้นแค่งวดนี้ เอาเว้าตามตรงนะพี่น้องเนาะ อันไปซื้อมื้อนี้นะว่าลุงตู่พาไปสองมื้อเลย ว่าตามตรงพี่น้อง แต่ว่าบ่บอกได้ว่าอันซื้อตัวใดนะ ถามก็บ่บอก แต่ว่าไปซื้อแล้วจะไปลอยถามแม่ค้าว่าลุงโจซื้อตัวใด เพิ่นบ่บอกเลยครับ นี่ครับ เบิ่งเอาครับ เพิ่นซื้อนะ 09 กับ 50 แค่นี้ครับพี่น้อง แล้วก็บ่กลับ บ่ซื้อ 90 บ่ซื้อเด้ ซื้อแต่ 09 กับ 50 แล้วก็ 05 ก็บ่ซื้อครับ บอกง่ายๆ ครับ อยู่โกสุมนี่หม่องใดแผงใหญ่แผงน้อย อยู่ตามปั๊มน้ำมงปั๊มน้ำมันอยู่ไสก็ตาม แล้วก็ที่มาหาอยู่โดมนี่ คันมี 50 กับ 09 นี่เพิ่นเอาหมดครับ งวดนี้คือว่าตัดสินชี้ขาดไปเลยครับพี่น้อง 50 กับ 09 นี่ มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง คันออก 50 หรือ 09 นี่ โอ้ย รับประกันเลยครับ แล้วก็บ่ อันที่ว่าสั่งจากออนไลน์ก็ต่างหากเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อใต้ดินนะ เพิ่นซื้อแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียวงวดนี้ครับพี่น้อง จั่งลุ้นกันพี่น้อง คันออก 50 หรือ 09 นี่ โอ้ย มีเฮครับพี่น้อง แต่ว่าอย่าพลาดนะพี่น้อง ซื้อแต่ 50 09 อย่าลืม 25 นี่จังได๋ครับนี่ 25 นะครับพี่น้อง <laughs> ออก 25 มางานเข้าคือนี้ เพราะว่าอันเกี่ยวกับอันรถหรือกับเฮือนจังใดของบอสโจมันสิออกตลอดครับพี่น้อง บ่ออกตัวหนึ่งก็ต้องออกตัวหนึ่ง จะมาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ เอาโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ จังใดก็ได้ฮู้แล้วเนาะว่าบอสเพิ่นซื้อตัวใด แต่ว่ามูลค่าจักบาทนี่คือว่าหลักหมื่นขึ้นไปครับพี่น้อง บ่ฮู้จักว่าหมดเท่าไหร่ครับ ว่าบ่อยากเปิดเผยนะพี่น้อง จะมาลุ้นกันครับ มายามหวยออกก็จะลุ้นกันครับ อ้าว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปเด้อ ผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อตามนะครับ เป็นการใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อ เอาโอเคครับพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ แนะนำให้ซื้ออันหวยรัฐบาลนะครับเด้อ ลอตเตอรี่นะครับเด้อ